สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของข่าวสารทางด้านวงการทหารข่าวนี้ก็จะเกิดขึ้นบนดินแดนของรัสเซียครับ ข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่3ครับรัสเซียนั้นก็ยังคงถูกกระทำอยู่ มันมีการพูดถึงเกี่ยวกับการก่อวินาศกรรมเกิดขึ้นบนฐานทัพอากาศ ในดินแดนของรัสเซีย แต่ว่ามาในคราวนี้รู้สึกว่าจะเล่นหนักครับ คือต้องการไปก่อวินาศกรรมสำหรับพวกเครื่องบินขนส่ง ที่ใช้สำหรับคณะรัฐบาล แล้วก็เป็นพวกเครื่องบินที่ใช้สำหรับการสนับสนุน ด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ไม่เว้นแต่เครื่องบินที่ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยนะครับเคยโดยสารเนี่ยก็ โดนพุ่งเป้า แล้วก็ยังรวมถึงเครื่องบินที่มีความสำคัญเกี่ยวกับทางด้านนิวเคลียร์ ที่เราเรียกว่า วันDOOMDAY ครับมันก็ถูกเล่นงานต่อการก่อวินาศกรรมครั้งนี้ ณฐานทัพอากาศเชโรฟสกี้ นอกชานกรุงมอสโก ซึ่งมันก็เป็นที่ตั้งสำคัญสำหรับแผนกบินยุทธศาสตร์ มันประกอบไปด้วยเครื่องบินขนส่งแล้วก็เครื่องบินที่มีความสำคัญในทางยุทธศาสตร์เนี่ยครับ จำนวนมากมาย ตั้งเรียงรายหน้าฐานทัพอากาศตรงนี้ครับ สิ่งที่มันสำคัญก็คือว่าฐานทัพอากาศตรงนี้นะครับมันลายล้อมไปด้วยระบบป้องกันที่ดี มันมีการคุ้มกันอย่างหนาแน่นแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่า สายลับยูเครนครับสามารถเข้าไปทำการก่อวินาศกรรมโจมตีฐานทัพอากาศดังกล่าวได้ ซึ่งฐานทัพตรงนี้ถือว่าเป็นฐานทัพอากาศแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญที่สุดของรัสเซีย และมันก็ตั้งห่างจากกรุงมอสโกไม่ถึง 20 ไมล์ครับ รายงานข่าวกรองที่มาจากยูเครนเขาบอกว่าสามารถไปเล่นงานเครื่องบินปีกตึง ได้ถึง2ลำเฮลิคอปเตอร์1ลำ โดยการไปบึ้มใส่ อากาศยานทั้ง3แบบนี้ครับ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่18 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งมันก็มีภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่แสดงให้เห็นถึงฐานทัพอากาศดังกล่าวนั้นมันถูกโจมตี และภาพตรงนี้นะครับก็ถูกแชร์ไปบนสื่อสังคมออนไลน์อย่างมากมายแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่า ไอ้ลำไหนมันถูกโจมตีนะครับเพราะว่าภาพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบลอ วิสัยทัศน์ก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีครับแต่ว่าผู้ก่อเหตุนะครับเขาได้มีการมายืนยันว่ามันเกิดความเสียหายจริง แล้วก็เกิดความเสียหายอย่างหนักด้วยครับ ทีนี้เหตุการณ์ตรงนี้นะครับฝั่งยูเครนเนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องของเครื่องบินปีกตึง2ลำเฮลิคอปเตอร์1ลำที่มีการก่อเหตุในวันที่18 กันยายนนั้น ผู้ก่อเหตุก็ทำการไปก่อเหตุบนพื้นที่ฐานทัพอากาศชารอฟสกี้ซึ่งเป็นที่ตั้งของเครื่องบินรัฐบาล เช่นเครื่องบินของวันโลกาวินาศแล้วก็เป็นเครื่องบินขนส่งบุคคลสำคัญ มันก็จะมีเครื่องบินแบบ Antonov 148 แล้วก็ Il-20 ยังรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ Mi-28N ด้วยครับ หน่วยข่าวกรองยูเครนได้มีการพูดถึงว่าเครื่องบินแบบ Antonov 148 นั้นมันเสียหาย แต่ก็เสียหายไม่มากครับที่เขาบอกนะครับเขาบอกว่ามันเสียหายเล็กน้อย แต่ที่เสียหายที่สุดก็น่าจะเป็นเครื่องบินแบบอื่นๆ โดยเฉพาะเครื่องบินวัน DOOMDAY ตรงนั้นเขาบอกว่าน่าจะเสียหายอย่างหนักมาก แล้วก็เหตุการณ์ที่เขามีการเข้าไปก่อวินาศกรรมนั้นเขาบอกว่ามันเหมือนถูกกดดันอย่างมากเลยครับ เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันมีการคุ้มกันอย่างหนาแน่น มันเป็นพื้นที่ที่มองว่าเป็นเครื่องบินที่มีไฮไลท์เด็ด มีเครื่องบินวันโลกาวินาศตรงนี้ด้วย แล้วก็มีเครื่องบินที่เกี่ยวข้องกับการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ก็มีการยกกรณีตัวอย่างนะครับ อย่างเครื่องบิน Antonov 148 เนี่ยนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคนที่สร้างมันขึ้นมาออกแบบมันขึ้นมาก็คือยูเครน แต่ก็ยังคงผลิตในรัสเซียด้วยครับ ทางด้านของกระทรวงกลาโหมนั้นได้มีการใช้เครื่องบินแบบนี้นะครับ ไปในการบริการให้แก่พวกตัวบุคคล โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของในฝั่งกระทรวง ก็มีการถูกส่งเข้าไปประจำการยังฐานทัพอากาศต่างๆนะครับอย่างมากมาย แล้วก็มีเครื่องบินแบบ Il-20M นะครับ เป็นเครื่องบินที่ใช้ในการทำภารกิจการลาดตระเวนด้วยระบบเรดาร์หน่วยข่าวกรองอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งนาโต้เรียกว่า Quad A นั่นเองครับ เครื่องบินแบบ Il-20M นั้นมันเคยสร้างข่าวที่ไม่ดีมานักครับ คือมันถูกยิงตกที่ซีเรีย 1 ลำ แล้วก็มี Il-22 เนี่ยก็ถูกยิงตกโดยกลุ่มวากเนอร์ ที่กำลังก่อรัฐประหารนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนของปีนี้ แล้วก็เครื่องบินแบบ Il-20M นั้นเคยได้มีการส่งไปทำภารกิจข่าวกรองทั้งโลกเลยครับ แถวทะเลบอลติก ทะเลญี่ปุ่น ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทางฝั่งยูเครนนะครับได้เคยบอกว่าไอ้เจ้าเครื่องบินแบบ Il-20 นะครับมันเป็นตัวแสบเลย มันมีเรื่องของอดีตนักบินนะครับที่มีชื่อว่านายจูดเนี่ยตอนนี้เขาก็จบชีวิตไปแล้ว เขาเคยได้มีการออกมาเล่าถึงเหตุการณ์นะครับว่าในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังใช้เครื่องบินแบบมิก29ปฏิบัติการอยู่ ทีนี้บังเอิญว่ามันต้องไปเจอกับไอ้พวกเครื่องบินแบบทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์นะครับรุ่น Il-20 เนี่ยเขาก็บอกมันสร้างความปวดหัว มันมีการปล่อยสัญญาณทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาก่อกวน แถมไอ้เครื่องบินแบบนี้นะครับมันช่วยในการค้นหาตำแหน่งของระบบป้องกันภัยอากาศบนภาคพื้นดินได้ครับ และตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่น Mi-28 ก็ถูกโจมตี รัสเซียได้มีการส่งเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับไปทำการโจมตีพวกรถถัง หรือว่าโจมตีเป้าหมายที่มีความสำคัญนะครับในสงครามยูเครน แต่ว่ารัสเซียนั้นต้องสูญเสียเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับในสงครามเนี่ยประมาณถึง 12 ลำ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับมันมีเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ประจำการอยู่ทั้งสิ้นก็คือ 110 ลำ นอกเหนือจากการส่งเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับไปใช้ในการโจมตีรถถังแล้วครับ ที่ชานกรุงมอสโกนะครับก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ Mi-28 ทำการบินขึ้นแล้วก็สกัดกั้นการมาของโดรนนะครับก็จะใช้ในภารกิจอากาศสู่อากาศเป็นต้น เหตุการณ์การก่อวินาศกรรมโดยตัวบุคคลครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วครับในช่วงเดือน พฤศจิกายนของปีที่แล้วนะครับก็มีรายงานว่าสายลับยูเครนนะครับสามารถที่จะทำการบุกรุกฐานทัพอากาศรัสเซียแห่งหนึ่งที่ภูมิภาคปาสคอฟทางทิศตะวันตกของประเทศนะครับแล้วก็มีการไปติดตั้งระเบิดใส่เฮลิคอปเตอร์ KA-52 ในครั้งนั้น ถ้าหากว่าท่านผู้ชมยังจำข่าวนี้ได้นะครับก็คงจะทราบกันดี เกี่ยวกับการใช้ตัวบุคคลนะครับเข้าไปก่อวินาศกรรม ซึ่งมันแตกต่างจากการใช้เรื่องของโดรนเข้ามาก่อวินาศกรรม หากว่ามีการใช้โดรนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับ สำหรับฐานทัพอากาศชารอฟสกี้พื้นที่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นฐานทัพที่มีการป้องกันอย่างหนาแน่นแต่ก็ยังไม่รู้ว่า ผู้ก่อเหตุนั้นเข้าไปได้อย่างไรครับแล้วก็ยังมีการพูดถึงเครื่องบินวัน DOOMDAY ครับก็คือ IL80 นี่แหละที่มองว่าเป็นเครื่องบินที่ร้ายกาจมากสำหรับกองทัพรัสเซียเพราะว่ามันสามารถที่จะทำการกดนุกได้ครับบนเครื่องบินลำนี้ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่มีการเข้ามาสนับสนุนช่องของเราครับด้วยการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนครับหลังจากที่มีการสมัครเป็นสมาชิกแล้วครับก็จะยังไม่มีการจัดเก็บเงินค่าสมัครสมาชิกแต่ว่าหลังจากนั้นประมาณ1เดือนก็จะมีการเก็บค่าสมาชิกเป็นเงิน35บาทครับสำหรับผู้ที่สมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีการได้รับเครื่องหมายเป็นพิเศษจากทางช่องของเราครับทุกครั้งครับที่ท่านมีการเข้ามาคอมเมนต์ในช่องนี้ครับมันจะมีการปรากฏสัญลักษณ์ครับบริเวณด้านท้ายของชื่อท่านมันค่อนข้างที่จะโดดเด่นสัญลักษณ์แบบนี้ครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนไปในช่วงทุกเดือนจนถึงปีครับว่าท่านนั้นเป็นสมาชิกที่มีการเหนียวแน่นกับช่องเราได้มากน้อยสักเพียงใด